สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับเครื่องเป่าใบไม้ Dewalt Dcmbl ห้าหกสอง ครับ สิบแปด โวลต์ครับตัวนี้ Dewalt เคลมไว้ว่าความเร็วลมเนี่ย สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉะนั้นงานนี้เรามาจัดระเบียบหน้าทรายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกันนะครับ ไปครับ
นี่ที่ไม่เรียบนี้ทำให้เรียบได้หมดนะครับ เรียบหมดครับ นี่ปรับสภาพทราย เกลี่ยเฉลี่ยเท่ากันเลยครับ เบาแรงเยอะเลยครับ นี่ดูไปเรื่อยๆครับ รีสอร์ทรีสอร์ทโฮมสเตย์ต่างๆที่มี องค์ประกอบทรายหินหรือใบไม้เยอะเนี่ยใช้ได้ดีเลยนะครับ แค่นี้นะครับฝากกดติดตาม subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ